สำหรับเมืองที่นัดได้ไปในเมืองแรกนั่นก็คือฟุกุชิมะนะคะ หลายคนไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นก็อาจจะคิดว่าเออมันไม่ได้ฟุกุชิมะคือเมืองอะไรนะ เราไม่เคยไม่ใช่เป็นโตเกียวเตียวเกียวโตอะไรอย่างนี้อย่างที่เราได้ยินกันบ่อยๆ แต่ว่านัดอยากจะเอามาถ่ายทอดว่าเมืองฟุกุชิมะนี่เป็นเมืองที่สวยงามมากๆ แล้วก็น่าไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งของญี่ปุ่นเลยนะคะ แล้วก็เพลงนี้ชื่อเพลงว่าฟุกุชิมะค่ะ เดี๋ยว <laughs> อันนี้จ้างมาแพงนะคะเนี่ย <laughs> ขออนุญาตเปิดสมุดที่เราเขียนเพลงไว้ด้วยนะคะ
ฮัลโหล
ก็เป็นทั้งสมุดแต่งเพลงแล้วก็ไดอารี่ของเราค่ะ
ฮัลโหล ขออนุญาตสวัสดีได้ไหมครับ
เชิญ อันนี้เอ็มนะคะ
สวัสดีครับ ชื่อเอ็มนะครับ แล้วก็เป็นตากล้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะลองอยากให้ทุกคนลองฟังเพลงดูครับ
ความจริงเราจะเคยได้ยินข่าวมาว่าเมื่อมีสถานการณ์สึนามิที่ก็เป็นเมืองนึงที่ได้รับผลกระทบอย่างมากนะคะ แต่ว่าเป็นคำหนึ่งที่ประทับใจที่หนูได้ยินคนญี่ปุ่นที่โน่นพูดก็คือ เขาบอกว่าเขาล้มแล้วเขาจะเหมือนตุ๊กตาล้มลุกที่เขาล้มแล้วเขาต้องลุก เขาจะไม่ยอมแพ้ค่ะ เพลงนี้ฟุกุชิมะค่ะ
เดินทางด้วยรถไฟ เราจะไป โทฮาคุ ภาคตะวัน ออกเฉียงเหนือไม่ต้องลงเรือเพราะอยู่เกาะฮอนชู ชินคันเซ็นออกวิ่งไป สู่จุดหมายฟุกุชิมะ เมื่อที่ทะเลท้องฟ้า ภูเขานานา จะยิ้มให้คุณ ฟุกุชิมะ ลาลาลา ลาลา ฟุกุชิมะ ลาลาลา ลาลา แม้ จะต้องเจอ สิ่งไร ร้ายมากมาย แต่ลมชัยแพ้พ่ายต้องสู้ได้ ฟุกุชิมะ ลาลาลา ลาลา ฟุกุชิมะ ลาลาลา หิมะ โรยก็ผ่านแล้วไม่นานก็สดใส เมื่อเช้า ของวันใหม่ เดินเข้ามา เมื่อฟุกุชิมะ ยังงดงาม ลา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  ขอบคุณค่ะ นี่คือฟุกุชิมะนะคะ